แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันหน่อยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา หลายคนที่สอบถามเข้ามาทางช่องนะคะ ว่าโครงการประกันรายได้ การจ่ายเงินเยียวยาไร่ละ 1,000 บาทจากทางรัฐบาลจะมีขึ้นหรือไม่ ตอบได้ตรงนี้นะคะว่าต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ เพราะว่าในส่วนของการจัดทำโครงการต่างๆ ขึ้นอยู่กับนโยบายของทางพรรคแต่หลายคนนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน ก็มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็อัปเดตทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลชุดใหม่ หากมีโครงการออกมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็มีข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆนะคะ จากฐานเศรษฐกิจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ นักวิชาการนะคะก็มีการเสนอรัฐบาลใหม่นะคะ ใส่เงินอีกไม่เกิน 2 แสนล้านบาท ยกเครื่องพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทย เพิ่มความสามารถในการแข่งขันใน 5 เรื่องใหญ่ วอนรัฐบาลหยุดการแทรกแซงหลัง 10 ปี “ยิ่งทำ ยิ่งจน” ปี 2565 รายได้ต่อไร่หักต้นทุนถึงขั้นติดลบสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเลยค่ะ ข้อมูลจากการวิเคราะห์ของศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ ก็เปรียบเทียบชาวนากับอินเดีย เวียดนาม แล้วก็เมียนมานะคะ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เปรียบเทียบในช่วงปี 2565 กับปี 2566 ก็พบว่าผลผลิตข้าวต่อไร่ของไทยนะคะ ลดลงรวมถึงรายได้แล้วก็เงินคงเหลือของชาวนาต่อไร่น้อยกว่าคู่แข่งเลยค่ะ ขณะที่ต้นทุนการผลิตของไทยเพิ่มขึ้นอยู่ในลำดับต้นๆ เป็นรองจากอินเดียเท่านั้น ซึ่งรองศาสตราจารย์ดร.อัจ พิสารวานิชนะคะ ในฐานะนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศก็เปิดเผยกับทางฐานเศรษฐกิจนะคะว่า เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของข้าวไทยแล้วก็ชาวนาไทย มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืนแล้วก็ระยะยาว รัฐบาลควรหยุดการแทรกแซงสินค้าเกษตร แล้วก็นำเงินประชานิยม ด้านการเกษตรไปแก้ไขปัญหาของสินค้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นทุนสูงผลผลิตต่ำต่อไร่ไม่รู้ตลาดอย่างจริงจัง โดยเกษตรกรใดทำได้ มีการให้รางวัลแล้วก็แก้ปัญหาหนี้เกษตรกร ผลิตสินค้าเกษตรมีมาตรฐานแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการแปรรูป เพื่อเสริมสร้างมูลค่าคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะข้อเสนอแนะนำข้างต้นนะคะ เพื่อให้บังเกิดผลที่เป็นรูปธรรมนะคะ ในช่วง 4 ปีของทางรัฐบาลใหม่ซึ่งรัฐบาลต้องใส่เงินลงไปไม่เกิน 2 แสนล้านบาท เพื่อตอบโจทย์เร่งด่วนในเรื่องต่างๆ ดังนี้นะคะ 1 ก็คือเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันสินค้าเกษตร แล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตรให้หลากหลายมากขึ้นนะคะ 2 ก็คือใส่เงินวิจัยในการพัฒนาสินค้าเกษตร แล้วก็อุตสาหกรรมที่ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อม 3 ก็คือใส่เงินในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เน้นวัตถุดิบในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเช่นเสื้อผ้าอุปกรณ์เส้นใยธรรมชาติเป็นต้นค่ะนะคะ ใส่เงินให้กับกลุ่มเกษตรกรนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการ SME รู้จักในส่วนของเทคโนโลยี การแปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ 5 ก็กระจายความเสี่ยงตลาดต่างประเทศ ที่ไม่มีผูกติดกับตลาดเดิมนะคะคุณผู้ชมนี่นะคะคุณผู้ชมข้อเสนอดังกล่าวก็เป็นผลพวงจากบทวิเคราะห์นะคะในเรื่องของต้นทุนการผลิตของชาวนาไทยก็พบว่าในปี 2565 ก็มีรายได้อยู่ที่ 3,900 บาทต่อไร่นะคะขณะที่ต้นทุนในการผลิตน่ะสูงถึง 5,899 บาทซึ่งทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะขาดทุนอยู่ที่ 1,999 บาทต่อไร่จากปี 2555 ก็มีรายได้อยู่ที่ 4,678 บาทต่อไร่ต้นทุนอยู่ที่ 3,840 บาทต่อไร่ซึ่งมีเงินคงเหลืออยู่ที่ 838 บาทต่อไร่เทียบกับชาวนาอินเดียนะคะที่มีการเทียบข้อมูลมาในปี 2565 ก็มีรายได้อยู่ที่ 11,116 บาทต่อไร่ต้นทุนอยู่ที่ 6,994 บาทต่อไร่มีเงินคงเหลืออยู่ที่ 4,122 บาทต่อไร่จากปี 2565 ก็มีรายได้อยู่ที่ 9,298 บาทต่อไร่ต้นทุนของเขาอยู่ที่ 4,412 บาทนะคะมีเงินคงเหลืออยู่ที่ 4,886 บาทต่อไร่ทั้งๆที่พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยจากต้นทุนที่เอามาเทียบกันมีเงินคงเหลืออยู่ที่ 838 บาทต่อไร่ค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมผลผลิตข้าวต่อไร่ของไทยณปัจจุบันน่ะต่ำกว่าเวียดนาม 3 เท่าเลยไทยนะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 450 กิโลกรัมต่อไร่เวียดนามมากกว่าอยู่ที่ 1,000 กิโลกรัมต่อไร่หรือว่ามากกว่า 1 ตันต่อไร่เลยค่ะโดยชาวนาไทยมีอาชีพในการทำนานะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่มืออาชีพขณะที่เวียดนามนะคะคือชาวนามืออาชีพจากชาวนาไทยส่วนใหญ่คิดแค่2เรื่องคือราคากับผลผลิตนะคะไม่ค่อยคิดเรื่องของการปรับลดต้นทุนแต่ว่าชาวนาของเวียดนามคิดในเรื่องของ3ลด3เพิ่มค่ะนอกจากนี้นะคะชาวนาไทยมีภาวะหนี้สินมากขึ้นส่วนหนึ่งนะคะมาจากการขายนาเพื่อปลดหนี้แล้วก็เช่าที่นาตัวเองเพื่อทำการเกษตรต่อนะคะโดยที่นโยบายของทางภาครัฐที่ผ่านมาไม่สามารถปลดหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เลยขณะที่แหล่งน้ำนะคะในการทำนาก็ไม่มีเพียงพอชาวนาไทยทำนาได้ปีละ 1-2 ครั้งเทียบกับเวียดนามทำนาได้ปีละ3 ครั้งต่อปีนะคะรวมถึงเงินวิจัยข้าวนะคะทั้งในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตคิดค้นพันธุ์ข้าวใหม่ๆไทยใส่เงินเพียงปีละประมาณ200 ล้านบาทเองแต่ว่าเทียบกับเวียดนามก็ใส่เงินประมาณปีละ 3,000 ล้านบาทนะคะส่วนอินเดียจีนญี่ปุ่นใส่เงินวิจัยข้าวมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีซึ่งนโยบายแทรกแซงตลาดของรัฐบาลที่ผ่านมานะคะทำให้ศักยภาพในการแข่งขันนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของพี่น้องเกษตรกรชาวนาหรือว่าข้าวอย่างแท้จริงทำให้ชาวนานะคะยิ่งทำยิ่งจนยิ่งมีหนี้เพิ่มสูงขึ้นและผลผลิตต่อไร่ลดลงราคาขายก็ลดลงด้วยค่ะขณะที่ประเทศผู้ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลกในปี 2565 นะคะ ก็ได้แก่อินเดีย ไทย เวียดนามตามลำดับนะคะ โดยประเทศคู่ค้าข้าวที่สำคัญของอินเดียได้แก่บังกลาเทศซาอุดิอาระเบีย และก็อิหร่านนะคะ ส่วนประเทศคู่ค้าข้าวที่สำคัญของไทยนะคะ ก็ได้แก่อิรัก สหรัฐอเมริกา แอฟริกาใต้ แล้วก็จีนค่ะ รวมไปถึงเวียดนาม มีคู่ค้าข้าวที่สำคัญได้แก่ฟิลิปปินส์ กานาจีนค่ะ ซึ่งบทความนี้นะคะเป็นบทความนะคะจากทางฐานเศรษฐกิจนำมาฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ ตอนนี้นะคะ รัฐบาลเรายังไม่ได้เลยนะคะ นายกรัฐมนตรีผู้นำคนใหม่เราก็ยังไม่ได้ก็ต้องติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันอย่างไรก็ต้องติดตามอัปเดตข้อมูลและทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะ อย่าลืมตรงนี้ เพราะว่าถ้าหากรัฐบาลชุดใหม่มาก็จะได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างทันท่วงทีค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ